Welcome วันนี้เราก็อยู่กันในแมพผี The Chef เอาใครตาย ไปครับเราไปเริ่มกันเลยเรามากันสองคนนั่นเรามากันนิกะ นิกะเลื้อนน่ะ เข้าไปดูกันในเกม Let's go Hey that the Shimu เหมือนไอ้ไหลลุนทะลันซิตี้ คืออะไรวะ เอาล่ะ เราเปิดมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรอ่ะ มันจะเป็นร้านอาหารนะ โอ้ ฉันชอบ teddy bear
Restaurant Z is getting a prize as the most famous restaurant in the city.
ฉันถึงที่ไหน อืม รอไปที่ โอ้
Go to the kitchen and make a burger
เฮ้ยห้อง นะ
ชึบ โอเค ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้กันทำเบอร์เกอร์กันนะครับทุกคน ขั้นแรกก็เริ่มจากขนมปัง ไปหยิบใส่ แตงกวามานะ แล้วก็ใส่ชีสไป Open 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 เราจะได้อะไร อ้าว เสร็จแล้วนี่ สวยเลย ไปเสิร์ฟ
เปิดฟัง โอ้
เอาเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟ เอาเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟ
ต้องอบต้องอบก่อน
เอาเหรอ มันต้องอบก่อนนะ
ใช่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  แม่ก็เลย
เราต้องอบก่อนนะทุกคน โอ้โห นี่อันนี้เครื่องพังนะทุกคน โอ้โห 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 ผมว่ามันแย่แล้วล่ะ
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปไป
เบอร์เกอร์ ไมโครเวฟพังนะ เสียงค่อนข้างจี้ตูดเลยแหละ
อ๋อ เตาของ
แตง เอาล่ะ ต่อไปเลยจะทำอะไรกัน
เฮ้ยมันดูอะไรเนี่ยมันตัวหน้าตาอะไรเนี่ย
Go get cookie
โอ้ นี่คุกกี้อยู่นี่
คุกกี้ โอเค กีคุกกี้
เฮ้ยมันดูตาอะไรเนี่ยมันดูตาอะไรเนี่ย
yeah Why
อุ้ยอาปากค้างเลย
Brownie Brownie เป็นอันนี้นะ นี่อันบนเลย
5 บาทเองนะ
ช็อกโกแลต เฮ้ย รู้สึกว่าเราต้องมาเจอผีกันนะ
นี่นอนคือหรือเปล่าเรา
หุ้ย อ้อ ข้าโดนตีหัว สลบเลย อ้อ นี่มันที่ไหน โอ้ ที่เดิมนี่หว่า Oh my god why the restaurant is so
Oh my God, why is the restaurant so disgusting?
โอเค เขาอ่านให้ฟังนี่หว่า
Clean it right now and throw this teddy bear out.
เขาบอกให้โยนออกไปเหรอ
อ๋อ
โอ้
เฮ้ย เรามาเก็บกล้วยเหรอ
เศษอาหาร
อ๋อเก็บ
ใครกินอะไรขนาดนี้
โอ้เลอะเลอะเลอะเละมาก เสร็จแล้ว
ครบแล้วนะ ต่อไปให้โยนเจ้านั่นออกไป ไอหมีโง่
ผี
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยวางเข้าบ้านเองเลยอ่ะแปลกแล้ว
อุ้ย อะไรวะ
เอา เขาเรียกอะไรโควต้า
ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อ
คอสเซอร์
เอาสำเนียงไปไรเนี่ย
คอส
อ๋อ มันคือ
คืออะไร
ไส้กรอก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมปัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนมปัง เออ มันคืออะไรวะ ช่างมันเถอะ
เอ้ยมาคนเดิมตลอด
เราข้ามไปก่อน
เฮ้ย เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ โอเค ขั้นตอนเหมือนเดิม
3 บาทเองเหรอเนี่ย
วางลงไป วางลงไป เปิดตู้เย็น แล้วก็วางลงไป แผ่นชีส โอเคเรียบร้อย
เอาไปใช้ เครื่องซักผ้า
ไม่เข้าไมโครเวฟนะ โอ้ เราไม่อยากใช้มันเลยจริงๆ เสียงมันแย่มากเลยนะ แต่น้อยเบอร์เกอร์เราก็สุกได้ที่ โอเค รับไปเลย yeah แล้วไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
คนเดิมไปแล้ว แปลกๆมาเนี่ย
Roll yeah
เฮ้ยคนแปลกๆมาทำท่าคนเดิม น่ารักจังเด้ Go to the chicken
มันยังไม่เจออะไรเลยนะตอนเนี้ย
Chicken นะ
And meat แล้วก็เพิ่ม แผ่นไป อ๋อสำหรับถ้าเป็นเบอร์เกอร์นะครับ อันบนน่ะเขาเรียกว่าเป็น crown นะ เป็นมงกุฎส่วนล่างก็เรียกว่าเป็น heel ก็คือพื้นนั่นเอง ไอเคยทำไอจำได้ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้โห
Oh my god
ขวดลื่นนะเนี่ย
Oh my god แตง
ฉันว่าแกพังได้ที่เลยนะเนี่ย
เหมือนมันเริ่มมืดแล้วมันเริ่มมืดแล้ว อะไร
เอาล่ะมาดูกันว่าคืนนี้เราจะเจออะไร
เฮ้ยเอ้า
เบอร์เกอร์วันนี้ผมให้คุณทำนะครับคุณเชฟ คุณทำให้ผมดูหน่อย
โอ้เตรียมผักเตรียมนู่นเตรียมชีสเตรียมเนื้อไก่
อ๋อ โอเคโอเค
เตรียมขนมปังใส่
ตามสูตรตามสูตรตามสูตร
น่าจะ
ตามสูตรโอเคโอเค ยัดมันเข้าไป
โอ้ผมได้ยินเสียงแปลกๆนะ เอ้า
คุณปิดหูด้วยนะ อ้าวแล้วคุณไม่ใส่มันเข้าไปแล้ว
ถือด้วยลืมไป โอ้มาแล้ว
ผมแนะนำให้คุณปิดหู
โอ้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 
เอื้อ
ระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว
สุดยอดจริงๆเลย เปิดมันออกมา
ให้ตายเถอะ
เอ้าคุณจะไปไหนล่ะคุณก็มาหยิบออกไปสิ
เราควรที่จะซื้อเตา
หยิบให้ลูกค้าสิ
อบใหม่
สวยสวย
เอากินไปซะ เย้
ว้าว
ทำไม
เราสามารถทำให้ลูกค้าชื่นชอบเรา
ทีวีเราแปลกๆให้มึง
ได้นะ What
ทีวีเราแปลกๆนะ
ทีวีอย่างนั้นเหรอ มันก็ยังเป็นข่าวช่องเดิม
คอตต้าเขาเรียกว่าคอตต้า
เรียกยังไง เอาไปกันนะจ๊ะ
เอา
เอ้าคุณลูกค้า คุณลืมของแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ลืม
เก็บบราวนี่
โอเค
มันเริ่มมืดแปลกๆแล้วเนี่ย
เอ้า ตอนนี้พ่อครัวผมไม่สนใจอะไรแล้ว โอเค รับบาร์นี่ของคุณไป yeah ปั๊บ เอ้ยโดนตีหัว
แปลกนะ
เฮ้ย
เฮ้ย โจรเปล่าเนี่ย
ใครเนี่ย
เฮ้ยตัวตายอย่างนั้นอ่ะเฮ้ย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 
หุย
มันแปลงร่าง
แม่งสิงร่างอย่างกับเวนอม
แมวเป้า
เดี๋ยวหน้าหมีกลายเป็นแมงมุมอย่างนั้นเหรอ
เราจะหนีไม่ได้
พี่ลึก
เฮ้ย
เอาละโอ้
เฮ้ยไม่นะข่าวมาแล้ว
ในที่สุดมันก็มา The monster is alive and saying
นั่นคืออะไร
I'm coming for you
มันคืออะไรกันแน่ท่านบอก
ฉันกำลังจะไปหาคุณ
There's a monster hanging around the city and killing the chefs in the restaurant.
One lock all door
มันคืออะไรกันแน่บอกฉัน
ปิดประตูทุกบาน
นายบอกฉันซะ นายทำไง
ต้องรีบปิดประตู
ไม่ได้ที่เอาที่ไป
ตอนนี้มีผีเลื้อนมา
ไม่ได้
นั่นมันไม่ใช่ประตูนะมันหน้าต่างไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหนี่เขาปิดกันอย่างนี้เลยเหรอโอเคโอเค เอาละตอนนี้ต้องเตรียมรับมือ ผี จะเรียกว่าผีได้ยังไหม ไม่รู้
มันจะมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เป็นผีที่เข้าสิง ประชาชนตาดำๆ
โอเคเด้อ
ฟิชเชอร์ ห้องเย็นปะ โอ้ไม่ใช่ช่องฟิช
มันคือปืนหรือไง
หยิบปืนออกมาจากช่องฟิตโอเคละร้านนี้ไม่ธรรมดา
เอิ้นเอาเบอร์เกอร์หน่อย นี่นายเอาเบอร์เกอร์เร็ว
<laughs> เออกูไม่ใช่ตัวประกันนะมันก็ต้องมาทำเบอร์เกอร์อย่างนี้แหละ ไอ้บ้า เล็กตัด
นี่คุณลูกค้าคุณไม่กลัวผีหรือคุณลูกค้า
เล็กทิว เรียกไงมาลืม
ถ้านายไม่กลัวผีหรือไงลูกค้า
โอเคสละ
อย่านะ
นายคิดว่านายเป็นใคร ที่เราจ่อปืนขนาดนี้เนี่ยนายยังจะกล้าซื้อเบอร์เกอร์ที่ไมโครเวฟมันเสียงดังขนาดนี้ได้ยังไง
เราทดพวกให้เราเลย
โหแทบแตกเอาไป รับไปซะ เย้ ทำไมประตูเราไม่ปิดวะ โอ้โห ปืนใหญ่กว่าหัวอีกแล้วเนี่ย โอ้
ครับ
มาคารอน
จะระวังหลังให้ก็แล้วกัน
เย้
เฮ้ย
หุยมันหายตัวได้
นายระวังนะ ตอนนี้สั่งอะไรเนี่ย พาสต้า
รอ รอเรียกไงไม่รู้
มา ทำไมพวกคนที่ซื้อของเราไม่กลัวผีเลยนะ เฮ้ย
โอ้ย
อย่านะ อย่ามาอย่า เฮ้ยของฉันไปไหนเฮ้ยมันมาแล้ว ฉันถือระเบิด
เชียร์แล้วเจออะไรวะ เฮ้ยมันมาอย่างนี้เลยเหรอ
อย่าบอกนะในของนี้มีของอะไรแปลกๆหรือเปล่า
จะให้ฉันออกไปเช็คของ แย่ขนาดนี้เป็นอะไรได้วะวิแววเดินห่างๆนี้ดิ ว่าแล้ว จัดการ เอ้า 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 จบแล้ว
ฉันฆ่ามันได้
ไอ้มันเหรอ
หัวแตกเลย โอ้โห ฉันไม่เก่งจริงเลย
ก็จบไปแล้วนะครับกับแมป The Chef จบง่ายๆอย่างนี้เลยยิงหัวเม็ดเดียวตาย
ในฉันคือพิธีกรเอง
เป็นยังไงบ้างที่รับชมอย่างน้อยขอให้สนุกกันนะครับวันนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย Goodbye ยูฮู